สวัสดีค่ะพบกับฐาปนี ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะคะ ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวขาหมูกันเลยค่ะ ตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ขาหมูลงไปก่อน ป้าถาใส่รากผักชีด้วยนะ นี่ค่ะ ขาหมู เราต้มขาหมูกันก่อนให้เปื่อย ก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะคะ ให้เดือดเราก่อนเคี่ยวขาหมูกันก่อนนะคะ เดือดแล้วนะคะทุกคน ซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือชมพู มีแร่ธาตุหลายอย่างที่ <coughs> ที่ร่างกายเราต้องการนะคะ เกลือชมพู คนที่สายรักสุขภาพ เราทำทานได้นะคะ ซื้อมาทาน <coughs> แล้วก็น้ำตาลนิดนึง เรายังปรุงไม่ต้องเข้มข้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวเขา เวลาเขากินเขาก็จะมี เครื่องปรุงอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ ชิมน้ำแป๊บนึง โอเค ใส่ใส่ซอสอีกหน่อย ใส่น้ำตาลอีกนิด ตุ๋นอีกแป๊บนึงค่ะ ลวกผักกันก่อนนะคะ ป้าถาจะใช้ต้มให้มันสุกนะผัก เพราะป้าถาไม่ชอบไม่ไม่เอาแบบผักลวกกรอบๆ ลำไส้เราจะได้สบาย ต้มลงไปเลยนะคะ ทำอะไรกิทำอะไรง่ายๆอร่อยๆ ปิดฝาไว้ก่อน อาหารที่ทำง่ายๆและก็อร่อยนะคะ เพื่อสุขภาพเราได้ด้วย แล้วก็มาลวกเส้นกันต่อนะคะ ทำทีละชาม ทำให้ลูกชายก่อนตอนเช้า เป็นอะไรที่ทำเองได้ง่ายๆนะคะทุกคนทำกินกับบ้านเพราะว่าเครื่องปรุงบางอย่างที่เราเราไม่จำเป็นต้องกินเราก็ไม่ต้องต้องไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวอะไรคะ ถ้าเราไปกินข้างนอก อ่ามันเขาก็ต้องใส่แบบที่คนที่ ลูกค้าทุกคนชอบใช่ไหม นี่เราทำที่บ้านเราก็จะประมาณนี้ เพื่อสุขภาพร่างกายของคนในบ้านด้วย โอเค อีกนิดนึง <laughs> ให้เส้นมันสุกนิ่มๆเราไม่ได้มืออาชีพเนาะเราก็ต้อง กะประมาณเอาเอง คนที่รักษาสุขภาพอยู่มีโรคประจำตัวเหมือนป้านะก็ทำกินเองที่บ้านได้นะคะทำง่ายๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาจัดถ้วยกันเลยค่ะ อันนี้ขาหมู ที่เราต้มไว้ก่อนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ตักใส่เข้ามาเลย นี่ค่ะ ลูกชายก็จะชอบกินหนัง ถ้วยนี้ให้ลูกชายก่อนนะคะ ถ้าป้าป้าจะไม่กินหนัง นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวขาหมูของป้าถา ช่วยฝากกด love กดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ขอทุกท่านมีความสุขในการที่จะรับประทานอาหารทุกเช้านะคะ และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ